อัปเดตล่าสุดอากาศเปลี่ยนหนาวรอบใหม่พร้อมฝน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยซึ่งในช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนในตอนเช้าจะมีอากาศเย็นส่วนในช่วงสายไปจนถึงช่วงเย็นส่วนมากบริเวณประเทศไทยของเราจะมีความร้อนอบอ้าวกันในหลายพื้นที่ซึ่งในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่กลับมามีอุณหภูมิลดลงได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรฝนยังคงอยู่กับประเทศไทยต่อไปในบริเวณใดบ้างความหนาวเย็นรอบใหม่นี้จะหนาวถึงเพียงไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจึงทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกันได้ในช่วงเช้าส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะปรับตัวขยับสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส รวมไปถึงภาคกลางและภาคตะวันออกอาจจะมีอากาศเย็นเพียงเล็กน้อยในช่วงเช้าแต่ในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้นทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่ ส่วนลมมรสุมและคลื่นกระแสลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนวันนี้มีความชื้นน้อยจึงอาจทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคใต้เท่านั้นที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนพื้นที่อื่นๆแทบจะไม่มีฝนเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าฝนฟ้าคะนองจะกระจายตัวเกิดขึ้น ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างส่วนมากในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ โดยจะมีลักษณะของฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคใต้ตอนล่างเท่านั้น จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่ สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วน กับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลักษณะอากาศที่ในช่วงเช้ามีอากาศเย็น ช่วงกลางวันมีอากาศร้อน ในช่วงเย็นอาจมีฝนโปรยปรายลงมา อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ระยะนี้แม้บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณเขตพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ใกล้แม่น้ำลำธาร ลำคลอง หรือพื้นที่ตามแนวเทือกเขา และพื้นที่เขตชุมชนเมือง อันล้วนแต่เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างยังคงมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลง ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่า พื้นที่สีน้ำตาลแสดงถึงมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุม จะเคลื่อนตัวปกคลุมเฉพาะบริเวณตอนบนในช่วงเช้าเพียงเล็กน้อย หรือจะเห็นเป็นเพียงแค่สีน้ำตาลอ่อนๆ ส่วนในตอนกลางวัน ตามโมเดลจะเห็นเป็นพื้นที่สีฟ้าเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมนั่นคือความร้อนชื้นที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทน จึงทำให้ในช่วงดังกล่าวหลายพื้นที่อุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับในช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดจะแตะที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสในทุกภาค ส่วนลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยก็จะอ่อนกำลังลงตามไปด้วย แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ในบริเวณภาคเหนือและภาคใต้เนื่องจากยังได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังปานกลาง พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง และมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนืออยู่ จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าพื้นที่อื่นๆ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลาง แผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย แต่จากโมเดลจะเห็นได้ว่าใจกลางของมวลอากาศเย็นชุดนี้มีกำลังแรง แต่จะโดนขวางกั้นด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนในบริเวณประเทศอินเดียตอนบน และประเทศจีนตอนล่าง ในบริเวณที่แอดมินวงกลมไว้ให้เห็นนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวสกัดกั้น ไม่ให้มวลอากาศเย็นกำลังแรงชุดนี้ แผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย จึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเราได้รับเพียงมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนส่งผลทำให้อุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะค่อยๆเริ่มลดลงทีละน้อย ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ส่วนลมมรสุมที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยก็จะเริ่มมีกำลังมากขึ้น โดยเริ่มมีกำลังปานกลาง แต่จะพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ซึ่งยังคงมีลมในระดับบนพัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ บริเวณดังกล่าวจึงกลับมามีเมฆฝนเป็นส่วนมาก แต่ปริมาณฝนยังคงมีเพียงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากลมระดับล่างมีกำลังอ่อน มวลอากาศจึงไม่สามารถยกตัวขึ้นเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเดี๋ยวร้อนร้อนจัดมีอากาศเย็นเพียงเล็กน้อยรวมทั้งมีฝนโปรยปรายลงมาในบางพื้นที่ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ